สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีท Wonder Peach ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามากันแบบหน้าผมเป๊ะมากชุดปังมากพร้อมเที่ยวเวอร์ แต่ว่าไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเที่ยวทิปกันอยู่ที่บ้านค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวทิปฉบับ New Normal กันค่ะช้อปปิ้งของฝากสุดแสนพิเศษ แสนกิ๊บเก๋ในแต่ละภาคกันเลย ผ่านเซตหอม สี่ เซตนะคะ สี่ ภาคจาก Oriental Princess ค่ะ สิ่งนี้นะคะเปรียบได้เสมือนของฝากสุดแสนพิเศษนะคะ จาก Oriental Princess X Jeep Kongdechakul นะคะ เป็น Limited Edition เป็น Beauty Journey Set ที่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะ โดยในแต่ละเซตนะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ความหอมที่ขายดีในแต่ละภาคเลย แล้วลวดลายตรงนี้นะคะ เป็นลวดลายผ้าพื้นเมืองของแต่ละภาคค่ะ ซึ่งในกล่องนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยออกแบบโดยคุณจิ๊บคงเดชกุล ซึ่งเขาเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะทำให้ของเหล่านี้เนี่ยมันดูแบบมี detail น่ารักน่าสะสมนะคะ ซึ่งใครที่ชอบใช้ผลิตภัณฑ์ความหอมของ Oriental Princess อยู่แล้วเนี่ยไม่ควรพลาดแต่ละกลิ่นพูดเลยว่าดีงามมากๆพีทแบบหยิบมาลองฉีดลองดมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาแนะนำว่าแต่ละภาคเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างแล้วมันน่าสนใจยังไงค่ะ โดยลายของแต่ละกล่องแต่ละภาคนะคะ ก็จะเป็นผ้าพื้นเมืองค่ะ ภาคกลางก็จะเป็นผ้าขาวม้า ภาคใต้เป็นผ้าลูกแก้วนะคะ หรือว่าผ้านาหมื่นสี ภาคเหนือคือผ้าลายน้ำไหลภูเขานะคะ ส่วนภาคอีสานก็คือผ้ามัดหมี่ค่ะ เอาเป็นว่าเราเป็นคนใต้นะคะ เราก็จะมารีวิวภาคใต้กันก่อนค่ะ
แลกไม่ถูกแล้วตอนนี้แบบว่าไม่ได้แลกตายนานมาก <laughs> พอได้ไหมคะ มาค่ะทุกคนแล้วมาดูว่าภาคใต้ภาคใต้ภาคใต้ของเรามีอะไรบ้างค่ะ
นี่ใส่ชุดมาให้มีความแบบน้ำงงน้ำเงินเข้ากันคิดถึงบ้านมากอยากกลับไปเที่ยวบ้านมากนะคะ ใครที่ชอบไปทะเลใต้อ่ะไปเที่ยวภาคใต้นะคะ ต้องสะสมแล้วค่ะกล่องนี้สวยมากนี่เป็นกล่องสีน้ำเงินนะคะ พูดถึงแบบมีความอันดามันมีความแบบน้ำทะเล มีความแบบผ้าทอนาหมื่นสีจังหวัดตรังค่ะโอ้ my god ตื่นเต้นจังเลยอ่ะรู้สึกแบบ อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนพูดเลยว่าคิดถึงบ้านมากไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงนะคะ หรือว่าตึกนะคะที่เป็นแนวแบบชิโนโปรตุกีสนะคะ จะเห็นได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่ตรังหรือว่าภูเก็ตเนาะแล้วก็มีการดำนงดำน้ำด้วยนะคะ คือกล่องสวยมากๆจริงๆทุกคน เริ่มต้นชิ้นแรกนะคะนี่เป็น body cologne ค่ะทุกคน ชื่อว่า Oriental Princess Story of Happiness Oriental White Flower นะคะ กลิ่นนี้นะคะหอมมากๆทุกคนเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ชอบช่วงนี้นะคะว่าแต่ก่อนเราชอบแนวแบบ fruity floral น่ารักน่ารักใช่ไหมแต่พอมันเป็นกลิ่นแบบแนว white flower เป็นกลิ่นดอกไม้สีขาวมันจะมีความแบบหอมโตขึ้นนิดนึง แล้วก็ดูอบอุ่นนะคะ คือกลิ่นนี้เนี่ยละมุนละมุนเลยแบบเป็นผู้หญิงแบบสายละมุนสายนุ่มๆสายหวานๆหอมๆแต่ว่าแบบไม่ได้น่ารักสดใสมากเออเป็นกลิ่นแนวแบบดอกไม้สีขาวลิลลี่กล้วยไม้กุหลาบนะคะ แล้วก็มีมัสเพิ่มความอบอุ่นกลิ่นนี้คือดีม มากๆ แนะนำเลยค่ะ ชิ้นต่อมานะคะเป็น Hair Cologne ค่ะทุกคน Oriental Princess Story of Happiness Summer Peach Hair Cologne Spray ค่ะ ก็เป็น Hair Cologne Spray นะคะ ไว้ฉีดผมหอม และช่วงนี้ก็คือยังอยู่บ้านนะคะ เนื่องจากเราเที่ยวทิพย์กันอยู่นะคะ ทุกคนเรายังไม่ได้ไปไหน แล้วก็อยู่บ้านทำกับข้าวกินเองนะคะ แล้วแบบพูดเลยว่าติดใจอาหารใต้มากคือหลังๆเริ่มทำอาหารใต้เก่งขึ้นนะคะ ก็พบว่ากลิ่นมันแบบชัดมากๆ กลิ่นมันติดผมเอยติดชุดเอยนะคะ Hair Spray เป็นอะไรที่แบบว่าอยากให้ทุกคนมี มันช่วยได้เยอะมาก เพิ่มความหอมฟุ้งทำให้เราไม่ต้องสระผมบ่อยนะคะ กลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นที่แบบแนวพีชบวกกับดอกไม้นิดนึง ก็จะแบบลุยซ่าพร้อมซนอะไรอย่างเงี้ย ชอบเลยกลิ่นแบบ อันนี้คือกลิ่นผมที่ดีมากๆ ชิ้นต่อมานะคะเป็น Body Lotion ค่ะ ตัวนี้คือ Oriental Princess Oriental Beauty Summer Apricot Body Lotion นะคะ เป็นกลิ่นแนวแบบผลไม้ Apricot สดชื่นนะคะ แล้วก็ให้ feel แบบ fresh แบบเอ้ย เราแบบไปเที่ยวทะเลอ่ะ มันก็จะมีความรู้สึกกลิ่นแบบแบบกลิ่นมันแบบสดชื่น กลิ่นมันแบบดีๆ เย็นๆ สบายๆ นะคะ กลิ่นนี้หอมมากค่ะ ปิดท้ายกันด้วยสิ่งนี้ค่ะ พูดเลยว่าเพิ่งเคยได้ลองแล้วมัน work มาก work มากเลยจริงๆ ตอนนี้คือ Oriental Princess Rhythm of Nature Miracle Winter Linen Mist นะคะ ได้ยินคำว่า Linen Mist ไว้ฉีดผ้าค่ะทุกคนค่ะ เสื้อผงเสื้อผ้าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราทำกับข้าวเองบ่อยใช่ไหมก็จะมีกลิ่นแบบติดผ้ามงผ้าม่านเสื้อผ้าของเรานะคะ คือถ้าสมมติทำกลางวันอย่างเงี้ยถ้าตอนบ่ายออกแบบเออทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีกลิ่นเสื้อมันมีกลิ่นอาหารติดอะเราก็จะรู้สึกว่าการฉีดบนเสื้อผ้า มันดีมาก มันดีมาก ฉีดผ้าม่าน ดีมากเอาฉีดผ้าม่านเลยค่ะ ดีมาก กลิ่น winter ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากลิ่น winter มันเป็นไง จนรู้สึกว่ากลิ่นอันนี้มันเป็นกลิ่นแนวสะอาด มันเป็นกลิ่นแนวสดชื่น มันเป็นกลิ่นแนวแบบ new day พร้อมที่จะ ready start the new day มาก คือเป็นกลิ่นที่ดีมากนะคะ พูดเลยว่าเซตนี้ปังมากค่ะ มาต่อด้วย Wonderful Central หรือว่าเซตของภาคกลางนั่นเองค่ะทุกคน ผ้าข้างล่างนะคะที่เป็น inspiration เนี่ยก็คือผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็มีความสีเหลือง ซึ่งมีความแบบว่าสวยมาก แล้วก็มีตุกตุกนะคะ พร้อมกับแบกบรรทุกต่างๆ โอ้ มีเครื่องชามเบญจรงค์สวยมากๆ อันนี้ก็คือน่ารักดีคนขับตุกตุกดูแบบเท่มาก say hi hi เป็นนักท่องเที่ยวมากอารมณ์แบบได้แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเซตนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะสำหรับเซตภาคกลางนะคะ เริ่มต้นด้วยชิ้นแรกเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นตัวโคโลนเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า Oriental Princess Story of Happiness Forever Bright Body Cologne Spray นะคะ กลิ่นนี้นะคะจะเป็นกลิ่นที่แบบแนวสายหวานสาย happy นิดนึงนะมีความฉ่ำๆหน่อย ก็จะเป็นกลิ่นของ Apple Berries นะคะ แล้วก็มีความกุหลาบนิดๆอ่ามี fruity floral นะคะ ความน่ารักคือกลิ่นนี้เลยทุกคน แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งนะคะสำหรับเป็นตัว Hair Cologne Hair Cologne นะคะ อันนี้ชื่อว่า Oriental Princess Story of Happiness Sweet Features Hair Cologne Spray นะคะ ก็เป็นกลิ่น Fuchsia กลิ่นดอก fuchsia มีความหอมละมุนนุ่มนวลนะคะสำหรับผู้หญิงแบบสายหวานสายแบบ น่าเอ็นดูสายแบบน่ารักสายแบบกุ๊กกริกเบาๆนะคะ คือเป็นกลิ่นหอมของสายหวานเลยนะคะ ใครที่แบบอยากได้ hair spray นะคะ กลิ่นนี้คือน่ารักมากๆ Body Lotion นะคะสำหรับเซตภาคกลางเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Oriental Princess Oriental Beauty Lovely Sakura Body Lotion ค่ะ กลิ่นแนวแบบอ่อนๆ เบาๆ ฟุ้งๆ นะคะ คือจะบอกว่า Body Lotion ของ Oriental Princess ดีมาก คือเนื้อให้ความชุ่มชื้นที่ดี แล้วก็ไม่หนักผิวด้วยนะ และกลิ่นติดผิวไม่ฉุนไม่เหม็นไม่เวียนหัวค่ะ กลิ่นนี้หอมมากๆ สุดท้ายนะคะนี่เหมือนของภาคใต้เลยจะเป็นตัว Oriental Princess Rhythm of Nature Miracle Winter Linen Mist นะคะ ก็ไว้ฉีดผ้าต่างๆ เสื้อผ้าม่านผ้าห่มผ้าอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่ามันมีความอับจากพวกหน้าฝน สิ่งนี้ก็คือจำเป็นนะ Lush มาต่อกันด้วยเซตของภาคเหนือนะคะ นี้คือ Enchanting North นะคะ มีความวิจิตรศิลป์แล้วก็สีชมพูน่ารักอ่อนหวานนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับเซตภาคเหนือค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็คือ Body Cologne ค่ะ ตัวนี้คือ Oriental Princess Story of Happiness Summer Peach Body Cologne Spray นะคะ เป็นสเปรย์ที่มีกลิ่น peach บวกกับกลิ่นดอกไม้นะคะ จะให้ลุคที่แบบว่าสดใส ลุยๆ ซนๆ นิดนึงนะคะ แล้วก็แบบ active อะ feel แบบ active มาก หอมสดชื่น สดใส fruity floral peach peach บวกกับแบบดอกไม้นิดๆ หวานๆ หอมๆ ค่ะ และสำหรับ Hair Cologne ของเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Oriental Princess Story of Happiness Forever Bright Hair Cologne ค่ะ กลิ่นแนวแบบดอกไม้บวกกับเบอร์รี่แล้วก็แอปเปิลนะคะ สาย happy สายแบบแนวผู้หญิงคิดบวกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นนี้คือใช่มาก อืม และสำหรับโลชั่นของเซตนี้นะคะ เป็นตัว Oriental Princess Oriental Beauty Magnolia Dream Body Lotion ค่ะ มันจะเป็นกลิ่นที่หอมไปทาง fruity นิดนึง กลิ่นที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกอ่อนวัย กลิ่นน่ารักมากนะคะ หอมมาก ตัวนี้นะคะเป็น Body Lotion ที่คงค่า พี เอช balance ให้แบบตรงกับผิวธรรมชาติของเรานะคะ แล้วคือกลิ่นหอมมาก ให้ความชุ่มชื้นดีมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ อันนี้คือ Oriental Princess Rhythm of Nature Morning Shine Linen Mist นะคะ เป็นน้ำหอมฉีดผ้าที่เหมือนผ้าที่เพิ่งซักใหม่ๆอะทุกคนนึกออกปะ มันเป็นกลิ่นที่แบบว่าสะอาด สะอาดแล้ว fresh มาก แล้วกลิ่นคือสดชื่น มันมีความ floral fruity นิดนึง แต่แบบมันมันหอมแบบ หอมสะอาด หอมสะอาดสดชื่นมาก เป็นกลิ่นเหมือนแบบเพิ่งซักผ้ามาเลยอะอันนี้ชอบมาก จัดไปค่ะ นี่คือเซต Enchanting North ค่ะ มาถึงโหมดภาคอีสานกันบ้างนะคะทุกคน เซตนี้ชื่อว่า Amazing North East นะคะ ก็เป็นเซตของภาคอีสาน มีความสีเขียวกิ๊บเก๋สดใสสดใสนะคะ แล้วก็ผ้าตรงนี้นะคะ เป็นลายของผ้ามัดหมี่เนาะ ส่วนตรงกล่องนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีผีตาโขนเนาะ มีเครื่องปั้นดินเผา มีหมอนสามเหลี่ยมด้วยค่ะ อันนี้นะคะพี่ชอบมากที่บ้านก็มีนะคะ เป็นหมอนที่ต้องมีทุกบ้านจริงๆเนาะ ก็สวยงามสดใสนะคะสายภาคอีสานพี่รู้สึกว่าพอเราพูดถึงอีสานมันมีความ แซ่บมันมีความม่วน มันมีความแบบว่าสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเซตนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่สิ่งนี้เลย Oriental Princess Story of Happiness Sweet Freesia Body Cologne Spray นะคะสำหรับกลิ่น Sweet Freesia นะคะ ก็จะเป็นแบบผู้หญิงหวานๆ อบอุ่น ละมุนละมุน อ่อนโยนนะคะ เป็นกลิ่นแนวแบบ floral fruity นะคะ แล้วก็มีกลิ่นที่แบบเน้นความอบอุ่นเข้ามาด้วยนะ คือใครที่เป็นสายหวานนะคะ Sweet Freesia ต้องต้องมีเลยค่ะ ตัวนี้คือ Oriental Princess Story of Happiness Icy Cool Hair Cologne Spray ค่ะ กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นที่แบบมีความเย็นๆนะ มันเป็นกลิ่น feel แบบเวลาที่อากาศหนาวๆ เย็นๆนะคะ แล้วก็สดชื่นมากๆ กลิ่นนี้แบบสดชื่นหอมแบบจริงจัง สำหรับ Body Lotion ตัวนี้นะคะ ก็คือ Oriental Princess Oriental Beauty Charming Orchid Body Lotion ค่ะ เป็น Body Lotion ที่กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นหอมแบบว่าแนวน่ารักสดใสนะคะ มาสุดท้ายนะคะก็คือตัว Oriental Princess Rhythm of Nature Morning Shine Linen Mist นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเดียวกับตัวภาคเหนือนะคะ เป็นกลิ่นแนว morning กลิ่นที่แบบว่าสะอาด กลิ่นแบบแนวแบบเหมือนเพิ่งซักผ้าเสร็จใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นหอมมากเลยนะคะ และนี่ค่ะก็คือเซตหอม สี่ เซต สี่ ภาคนะคะ จาก Oriental Princess X Jeep Kongdechakul Limited Edition นะคะ เหมือนกับได้ซื้อของฝากจากแต่ละภาคมาเลยค่ะทุกคน ใครที่เที่ยวทิพย์อยู่ที่บ้านตอนนี้นะคะ ก็ช็อปกันได้แล้วค่ะ กล่องลายน่ารักมากนะคะทุกคน และที่สำคัญเราสามารถที่จะ reuse นำไปใช้ต่อได้ด้วยนะคะอันนี้พีทว่า work มากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วไปช็อปกล่องไหนมา มาบอกกันข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย